สนับสนุนโดยเพจ Hoop Life เสื้อบาสเปล่า Cleveland Cavaliers ของแท้ราคาสุดประหยัด 590 บาท และพิเศษหากคุณใส่โค้ดเนม นี่คือแฟนพี่กำพลจริง ๆ ใช่ไหมครับ รับไปเลยส่วนลด 100 บาททันที สนใจรายละเอียดอยู่ที่ description ของคลิปนี้นะครับ อันดับที่ 7 Miami Heat ฤดูกาล 2010 ถึง 2014 ทีมมหาอำนาจที่เกิดจากการรวมตัวกันของซูเปอร์สตาร์ดาวรุ่งดราปี
อันดับที่ 7
2003 อย่าง อันดับที่ 1 เลบรอน
Cavaliers
เจมส์
select LeBron James.
อันดับที่ 4 คริส
Select
บอช
Chris Bosh from Georgia Tech.
และ อันดับที่ 5 ดีเวน เวด
Dwyane Wade from Marquette University.
Two, not three, not four, not five, not six, not seven.
นี่คือคำพูดของเลบรอนเจมส์ที่ได้พูดกับแฟนๆไมอามี่ฮีทในการเปิดตัวของพวกเขา และกลายเป็นดาวร้ายแห่งวงการ NBA แต่นั่นก็ไม่ได้มีผลอะไรกับฝีมือของพวกเขาเลย เพราะว่าฝีมือของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมองพวกเขาอย่างไร กับสไตล์การเล่นที่ทั้งดุดันและรวดเร็วของ Big Three แห่งไมอามี่ฮีททำให้พวกเขาสามารถเอาชนะได้ถึง 27 เกมติดในปี 2013 และผลงานรวมตลอดระยะเวลาการเล่นร่วมกันกว่า 4 ปีในฤดูกาลปกติ พวกเขาสามารถเอาชนะได้ถึง 224 เกม และแพ้เพียงแค่ 88 เกมเท่านั้น ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ พวกเขาสามารถชนะได้มากถึง 71% ตลอดการเล่นด้วยกันทั้งหมดเลยทีเดียว
Four to shoot. Parker, oh, thread the needle. Oh, what a block from James! Throws it back at Splitter, who's ready to dunk.
พร้อมกัน นี้พวกเขายังสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ถึง 4 ปีติด ซึ่งมีเพียงแค่ 5 ทีมในบริษัท NBA เท่านั้นที่สามารถทำได้ อย่างไรก็ตามไมอามี่ฮีทชุดนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ถูกคาดหวังเอาไว้ เพราะพวกเขาได้แชมป์เพียงแค่ 2 สมัยเท่านั้น จากที่เคยถูกคาดการไว้ว่าอาจจะสามารถทำได้ถึง three-peat หรือการคว้าแชมป์3 ปีติด และพวกเขาก็มักจะถูกแซวว่าแชมป์แรกได้จากการชนะเด็ก ส่วนแชมป์ที่ 2 ก็ได้จากการรอดตายจาก 3 แต้มปาฏิหาริย์ของเลอาเลน
Back out to Allen. His three-pointer. Bang!
นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไม พวกเขาถึงยังเป็นทีมมหาอำนาจที่ยังอยู่ในอันดับไม่สูงมากนัก โดยสรุปแล้วทีมไมอามี่ฮีทชุด Big Three พวกเขาเป็นทีมมหาอำนาจของ NBA ถึง 4 ฤดูกาลเข้าชิง 4 ปี และได้แชมป์ NBA 2 สมัยจากผลงานของเลบรอนเจมส์และดีเวนเวดผู้เล่นที่รอเข้าสู่ Hall of Fame ส่วนคริสบอชยังไม่แน่ใจนะครับ อันดับที่ 6 Los Angeles Lakers ฤดูกาล 2000 ถึง 2004 หากพูดถึงทีมมหาอำนาจที่แปลกที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ก็คงหนีไม่พ้นเลเกอร์ชุด three-peat นี่แหละครับ เพราะแกนนำของพวกเขาอย่างโคบี้และแช็คต่างก็ไม่ถูกกัน ถึงขนาดขั้นที่ว่าต่อให้โคบี้ต้องไปซื้อของในโลตัสแบบตัวเปล่า แล้วแช็คเปลี่ยนอาชีพไปเป็นพนักงานแจกหน้ากากอนามัย พวกเขาก็จะไม่ยอมใช้ของและให้ของกันและกันเลย แต่ถึงอย่างนั้นความบาดหมางของทั้งคู่มันก็ถูกสงบไป เมื่อฟิลแจ็กสันยอดโค้ชที่เพิ่งพาทีมชิคาโกบูลได้แชมป์เข้ามาคุมทีมทำให้ความเป็นมืออาชีพและความกระหายในชัยชนะสามารถอยู่เหนือความเกลียดชังได้ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นทีมมหาอำนาจของพวกเขาถึง 5 ปี โดยในแต่ละฤดูกาลที่พวกเขาเล่นเข้าขากันนั้น โคบี้และแช็คไม่เคยชนะน้อยกว่า 50 เกมเลย อีกทั้งในช่วงที่พวกเขาคว้าแชมป์ 3 ปีติดนั้นสถิติในรอบเพลย์ออฟก็ดีเอามากๆ สามารถชนะได้ทั้งหมดถึง 43 เกม และแพ้เพียงแค่ 13 เกมเท่านั้น ซึ่งตัวเลขสถิตินี้ก็เป็นจำนวนตัวเลขเดียวกันกับทีมชิคาโกบูลในยุคที่พวกเขาได้แชมป์ 3 สมัยแรก และถ้าหากพูดถึงฤดูกาลที่ดีที่สุดของเลเกอร์ชุดนี้แล้วก็คงจะเป็นฤดูกาล 2000 ถึง 2001 ที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยการ run รอบเพลย์ออฟด้วยการชนะ 15 เกมติดและแพ้เพียงแค่เกมเดียว โดยในรอบแรกพวกเขาชนะพอร์ตแลนด์ไปได้ 3-0 เกม รอบที่ 2 ชนะสแครเมนโตคิงไป 4-0 เกม และรอบชิงแชมป์สายเอาชนะซานโตนิโอสเปอร์ไปได้ 4-0 เกม มีเพียงแค่ทีมฟิลาเดลเฟีย 76er เท่านั้น ที่สามารถต่อกรได้ 1 เกม โดยเกมแรกต้องยกเครดิตให้กับอเลน ไอเวอร์สันที่สามารถนำทีมซิกเซอร์ให้ชนะไปได้ในเกมแรกในช่วงต่อเวลา แต่ทว่าอีก 4 เกมที่เหลือก็เป็น LA Lakers ของโคบี้และแช็คที่ถล่มพวกเขายับเลย และสถิติชนะ 15 เกมแพ้แค่1ในรอบเพลย์ออฟก็เป็นสถิติที่ดีที่สุดในบริษัท NBA ณขณะนั้นอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเส้นทางการคว้าแชมป์ของแช็คและโคบี้ก็สั้นซะเหลือเกิน เพราะเมื่อพวกเขาเริ่มชนะมากๆจนไม่มีใครสามารถสู้ได้แล้ว พวกเขาก็หันกลับมาสู้กันเอง แล้วก็ต้องแยกทางกันจนไปในที่สุด ผลสรุปก็คือเลเกอร์ในยุคแช็คโคบี้สามารถครอบงำลีกได้ถึง 5 ปี จากปี 2000 จนถึง 2004 สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถึง 4 ปี และคว้าแชมป์ได้ถึง 3 สมัย ด้วยผู้เล่นที่เข้าไปสู่ Hall of Fame แล้วถึง 2 คนอย่างชาคิล โอนิลและโคบี้ไบรอันพร้อมกับโค้ชที่เข้าสู่ Hall of Fame อีกหนึ่งคนอย่างฟิลแจ็กสัน อันดับที่ 5 บอสตันเซลติกฤดูกาล 1981 จนถึง 1987 บอสตันเซลติกคือทีมเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานมามากที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA และยุคที่บอสตันประสบความสำเร็จมากที่สุดยุคหนึ่งนั่นก็คือ ยุคของแลร์รี่เบิร์ดกลางยุค 80 คือช่วงที่ NBA อาศัยการเล่นของผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์เป็นหลัก ทีมไหนมีวงในแข็งแกร่งทีมนั้นย่อมได้เปรียบมากที่สุดทำให้ Big Three ของบอสตันณขณะนั้นอย่างแลร์รี่เบิร์ดเควินแมคฮาวและโรเบิร์ตแพริชที่มีส่วนสูงเฉลี่ยของ 3 คนถึง2เมตร8เซนสามารถสร้างความแตกต่างและครอบงำลีกได้อย่างง่ายดายแต่ไม่ใช่เพียงแค่ส่วนสูงอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำให้พวกเขานั้นเล่นง่ายจนแทบไม่มีใครสามารถเอาอยู่ แต่เพราะว่าพวกเขานั้นเล่นกันเป็นทีม เข้าขากันราวกับเป็นพี่น้องแม่เดียวกัน แถมยังมีบิลวอลตันหนึ่งในผู้เล่นวงในที่ขึ้นชื่อได้ว่าดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งเป็นสำรองอีกด้วย
ก็ถ้าเก่งขนาดนั้นทำไมถึงเป็นสำรองวะ
คุณลองนึกสภาพดูสิครับว่าถ้าหากมีคนสูง 2 เมตรกว่าๆ3ถึง4 คนมาเล่นลิงชิงบอลกับคุณแล้วก็ คุณจะหยุดพวกเขายังไง และด้วยความแม่นยำระดับ Legendary ของแลร์รี่เบิร์ดทำให้บอสตันเซลติกแข่งกับใครก็มีโอกาสชนะถึง 75%จากผลรวมการแข่งขันในฤดูกาลปกติของพวกเขาที่ชนะมากสุดถึง 432 เกม และแพ้เพียงแค่ 142 เกมเท่านั้นในช่วงระยะเวลา 7 ปีที่ครอบงำลีก โดยในแต่ฤดูกาลพวกเขาชนะอย่างน้อย 56 เกม และมีถึง 5 ฤดูกาลที่พวกเขาชนะอย่างน้อย 60 เกม แต่ถึงแม้ว่าจะเก่งกาจแค่ไหนก็ตาม พวกเขาก็ยังมีคู่ปรับอย่างเลเกอร์ที่ยังไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆอยู่ เพราะในระยะ 7 ปีจากการเจอกัน 15 ครั้ง พวกเขาแพ้ไปถึง 8 ครั้งเลยทีเดียว พร้อมกับยังพ่ายแชมป์ให้กับเลเกอร์ถึง 2 ครั้งจากการเข้าชิงใน 3 ปี ผลสรุปโดยรวมบอสตันเซลติกยุคแลร์รี่เบิร์ดสามารถเป็นซูเปอร์ทีมได้ยาวนานถึง 7 ปี ด้วยฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของผู้เล่นที่เข้า Hall of Fame ไปแล้วอย่างแลร์รี่เบิร์ด เควินแมคฮาวเดนิสจอห์นสัน โรเบิร์ตพาริช และบิลวอลตัน พร้อมกันนี้พวกเขายังสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถึง 5 ครั้ง และคว้าแชมป์ไปอีก 3 สมัย อันดับที่ 4 เลเกอร์ยุค Showtime ปี 1980 จนถึง 1989 หากคุณได้ยินคำถามว่าใครคือผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล 3 รายชื่อที่ปรากฏขึ้นมาแน่ ๆ เลยที่คุณจะได้ยินก็คือไมเคิลจอร์แดน คาริมอับดุลจาบา และเมจิกจอห์นสัน ซึ่ง 2 รายชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างจาบาและเมจิกเคยอยู่ทีมเดียวกัน โดยระยะเวลากว่า 10 ปีที่ทั้งคู่เล่นร่วมกันนั้น พวกเขาสามารถทำได้ถึง 31,189 คะแนน 11,283 rebound และ 12,245 แอสซิสต์ร่วมกัน กับการประสานงานของ draft อันดับ 1 ปี 1969 และปี 1979 พวกเขาปฏิวัติการเล่น fast break หรือการทำคะแนนเร็วได้อย่างสวยงามอย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งทีมเวิร์กความพลิ้วไหว และความแม่นยำ สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆ ราวกับว่าพวกเขากำลังแสดงโชว์อยู่ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่พวกเขาถูกเรียกว่าเลเกอร์ยุค Showtime มากกว่า 10 ฤดูกาลที่พวกเขาไม่เคยชนะน้อยกว่า 54 เกมเลยในฤดูกาลปกติ ซึ่งเมื่อนับรวมกันแล้วเลเกอร์ Showtime สามารถชนะได้ถึง 712 เกม มากกว่าชัยชนะโดยรวมของบอสตันเซลติกคู่ปรับตลอดกาลถึง 12 เกม นอกจากนี้เลเกอร์ในช่วงนั้นยังสามารถเอาชนะบอสตันเซลติกได้ถึง 17 ครั้ง จากการพบกันทั้งหมด 27 เกมอีกด้วย
3 in 6 years.
และด้วยสถิติตรงนี้อาจจะเรียกได้ว่าเมจิกจอห์นสันมีผลงานเหนือกว่าแลร์รี่เบิร์ดอยู่นิดหน่อยสำหรับเลเกอร์ Showtime แล้ว พวกเขาสามารถเข้าถึงรอบชิงได้ถึง 9 ครั้ง จากผลงานการแข่งรอบเพลย์ออฟที่ชนะถึง 127 เกม แพ้เพียงแค่ 60 เกมเท่านั้น และในชัยชนะเหล่านั้น พวกเขาสามารถเอาชนะแบบ sweep หรือชนะแบบขาดลอยคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยแม้สักเกมเดียวถึง 12 ครั้ง แต่ถึงกระนั้นก็ตาม พวกเขาเองก็เคยแพ้แบบโดน sweep เหมือนกันในรอบชิงชนะเลิศถึง 2 ครั้ง นั่นก็คือปี 1983 ที่แพ้กับฟิลาเดลเฟีย 76er และปี 1989 ที่แพ้กับดีทรอยต์พิสตัน สรุปผลงานโดยรวมของเลเกอร์ยุค Showtime กับผู้เล่นระดับ Hall of Fame อย่างคาริมอับดุลจาบา เมจิกจอห์นสัน เจมส์วอร์ตี้ บ๊อบแมกดู และจามาวิลเคส พร้อมกับโค้ชที่ติด Hall of Fame เหมือนกันอย่างแพทไลรี่ พวกเขาสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถึง 9 ปีและคว้าแชมป์ NBA 5 สมัย และรวมระยะเวลาทั้งหมดที่พวกเขาเล่นโคตรดีโคตรเก่งเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี อันดับที่3ซานแอนโตนิโอสเปอร์ฤดูกาล 1999 จนถึงฤดูกาล 2014 เมื่อพูดถึงทีมที่เป็น dynasty หรือทีมมหาอำนาจของวงการ หลายคนอาจจะต้องเถียงว่าสเปอร์ไม่น่าจะติดอยู่ใน list นี้ เพราะพวกเขาไม่เคยชนะกันแบบติดๆ และไม่เคยมีจุด peak ของทีมเลย แต่ถ้าหากลองมองดูดีๆแล้วก็สาเหตุที่สเปอร์ไม่เคยมีจุด peak เลยก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเล่นดีตลอดเวลายังไงเล่า ตั้งแต่ทิมดันแคนเข้ามาในลีกเป็น rookie ปี 1998 จนสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ 5 ในปี 2014 ซานแอนโตนิโอสเปอร์สามารถคว้าชัยชนะได้ถึง 1,099 เกม และแพ้เพียงแค่ 486 เกมเท่านั้น ซึ่งเป็นทีมที่มีชัยชนะมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆในลีกในช่วงระยะเวลาเดียวกัน และในชัยชนะ 1,099 เกมนั้น พวกเขาชนะด้วยผลต่างรวมถึง 9,394 คะแนน ซึ่งทีมที่มีผลแต้มต่างชนะมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ก็คือทีม LA Lakers ที่ชนะไป 982 เกม และมีผลแต้มต่างอยู่ที่ 5,008 คะแนน ตัวเลขตรงนี้จึงเป็นหลักฐานชั้นดีว่าซานแอนโตนิโอสเปอร์ไม่ใช่เพียงแค่ชนะเยอะเกมเท่านั้น แต่พวกเขายังสามารถชนะได้อย่างมีคุณภาพอีกด้วย และสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นสุดยอดทีมนั่นก็คือ การรู้จักปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเองให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา จากปลายยุค 90 ที่พวกเขาเน้นเกมรับอย่างเหนียวแน่นซะก่อนแล้วค่อยบุก โดยใช้หอคอยคู่เดวิดโรบินสันและทิมดันแคนเป็นแกนนำหลักของ ทีม
For the Spurs, Tim Duncan, a little pick and roll. David Robinson, how about a one-hander? Spurs.
แต่พอเข้าสู่ยุค 2004 เมื่อมีกฎ hand check เข้ามา คือห้ามฝ่ายป้องกันเอาแขนไปดันคู่ต่อสู้ พวกเขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น จากที่เคยทำแต้มด้วยการบุกทะลวงวงในอย่างเดียว ก็กลายมาเป็นสร้างพื้นที่ด้วยการจ่าย create space ขึ้นมา และอาศัยการทำแต้มจากการยิงวงนอก และนี่แหละคือเหตุผลสำคัญที่ตลอดระยะเวลายาวนานกว่า 16 ปี พวกเขาไม่เคยชนะน้อยกว่า 50 เกมเลย มีเพียงแค่ฤดูกาล 1998-99 เท่านั้นที่พวกเขาเล่นแค่ 50 เกม ด้วยปัญหาทางเทคนิคของลีก และสถิติของพวกเขาก็อยู่ที่ชนะ 37 แพ้แค่ 13 เกมเท่านั้น และทั้งหมดทั้งมวลนี้ซานโตนิโอสเปอร์จะคว้าแชมป์ได้ถึง 5 สมัยไม่ได้เลย หากขาดสุดยอดโค้ชที่มีนามว่าเกรกโพโพวิชซึ่งเป็นที่น่าเสียดาย จริง ๆ แล้วพวกเขาควรจะได้แชมป์ 6 สมัยซะด้วยซ้ำถ้าหากว่าในปี 2013 ไม่โดน 3 แต้มปาฏิหาริย์ของเรย์อเลนซะก่อน สรุปผลงานโดยรวมของทีมซานโตนิโอสเปอร์ พวกเขาสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถึง 6 ครั้ง และคว้าแชมป์ NBA 5 สมัย จากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของผู้เล่นระดับ Hall of Fame อย่างเดวิดโรบินสัน และเปลี่ยนถ่ายจากยุคหอคอยคู่มาเป็น 3 ทหารเสือกับผู้เล่นที่รอเข้าสู่ Hall of Fame อย่างทิมดันแคนโทนี่ปาร์เกอร์ และมานูจิโนบิลี่ภายใต้การคุมทีมของสุดยอดโค้ชเกรกโพโพวิชและนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมซานโตนิโอสเปอร์จึงเป็นทีมที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์มาตลอดระยะยาวนานกว่า 16 ปี อันดับที่ 2 Golden State Warrior ฤดูกาล 2014 ถึง 2019 หากพูดถึงทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนี้ คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่ามันไม่ใช่ทีม Golden State Warrior อย่างแน่นอน จากทีมที่ไม่เคยมีใครสนใจ พวกเขาอดทนและสามารถก่อร่างสร้างตัวด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และดราฟต์ผู้เล่นที่กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในปัจจุบันขึ้นมาอย่าง อันดับที่ 7 ปี 2009 สตีเฟน เคอรีอันดับที่ 11 ปี 2011 เคลย์ ทอมสัน อันดับที่ 35 ปี 2012 เดรมอนด์ กรีน และพวกเขายังมีอีก 2 ผู้เล่นที่มากประสบการณ์อย่างอันเดร โกดาล่าและดราฟอันดับที่ 1 ปี 2005 อย่างแอนดรูว์ บอกัตเข้ามาเสริมทีมอีกด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นชุดผู้เล่นที่ครบเครื่องมากจนสามารถสร้างและทำลายสถิติได้เกือบทั้งหมดในวงการ NBA อาทิเช่น เป็นทีมที่เปิดตัวดีที่สุดในบริษัท NBA ชนะ 24 เกมติด เป็นทีมที่ยิง 3 แต้มมากที่สุดในฤดูกาลปกติ 1,077 ลูก ซึ่งมาจากสตีเฟน เคอรีเพียงคนเดียว 402 ลูก เป็นทีมแรกและทีมเดียวในบริษัท NBA ที่ไม่เคยแพ้ 2 เกมติดเลยในฤดูกาลเดียว และที่สำคัญที่สุดพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการกลายเป็นทีมที่ชนะมากที่สุดในฤดูกาลปกติ 73 เกม แทนที่เจ้าของตำนานเดิมอย่างทีมชิคาโกบูลในยุคไมเคิลจอร์แดนยังยังยังครับท่านผู้ชม เท่านี้มันยังไม่สาแก่ใจอีชอย เพราะทีม Golden State Warriors ยังสามารถโหดได้กว่านี้อีกเมื่อฤดูกาล 2016-2017 เควินดูแรนต์ตัดสินใจเข้ามาร่วมทีม และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาจากที่เคยถูกมองว่าเป็นเด็กดีกลายเป็นทีมวายร้ายทันทีราวกับเป็นอนาคิน แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่สนใจ เพราะการย้ายเข้ามาของเควินดูแรนต์ทำให้ทีม Golden State Warriors กลายเป็นทีมแรกและทีมเดียวในบริษัท NBA ที่มีผู้เล่นระดับ MVP ในช่วงพีคของอาชีพถึง 2 คนอยู่ในทีมเดียวกัน และนั่นก็ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะสามารถไล่เตะก้นเลบรอนเจมส์แบบขาดลอยถึง 4-1 เกมในรอบชิง 2017 และ 4-0 เกมในรอบชิงปี 2018
Kevin Durant way outside, delivers! Kevin Durant from downtown.
จนว่ากันว่า
It's a 6-point game.
ทีม Golden State Warriors ในชุดนั้น อาจจะดีกว่าทีมชิคาโกบูลยุคไมเคิลจอร์แดนอีกซะด้วยซ้ำไป แค่นี้ท่านผู้ชมก็คิดว่าโหดแล้วใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขายังสามารถเก่งไปได้กว่านี้อีก เมื่อเดมาคัสคาซินเซนเตอร์สุดยอดแห่งยุคเข้ามาร่วมทีม แต่ทว่าน่าเสียดายที่คาซินเข้ามาด้วยสภาพที่ได้รับบาดเจ็บ สามารถใช้งานได้เพียงแค่ 30%เท่านั้นทำให้เราจึงไม่เคยได้เห็นฟอร์มที่ดีที่สุดของทีม Golden State Warriors ในชุดนั้นเลย และเหตุผลสำคัญที่สุดที่ฉุดรั้งให้พวกเขานั้นเป็นเพียงแค่อันดับ 2 ใน list นี้ก็คือ เมื่อย้อนกลับไปในรอบชิงปี 2016 พวกเขากลับพลาดท่าให้กับทีมคีฟแลนด์คาเลียหลังจากขึ้นนำอยู่ 3-1 เกม
This is for you!
และในรอบชิงปี 2019 ก็ช่างน่าเสียดาย ที่ไม่ว่าจะเป็นเควินดูแรนต์หรือว่าเคลย์ทอมสัน ต่างก็ได้รับบาดเจ็บทำให้ทีมม้ามืดอย่างโตโรนโตแรปเตอร์คว้าแชมป์ไป จนเสียโอกาสทำ three-peat และในที่สุดทีมพวกเขาก็แตกแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมระบบไม่เน้นซูเปอร์สตาร์ก็ตาม สรุปผลงานโดยรวมของทีม Golden State Warriors จากการสร้างทีมดราฟต์สตีเฟนเคอรีเคลย์ทอมสันและเดรมอนกรีน พร้อมกับได้เควินดูแรนต์เข้ามาร่วมทีมทำให้พวกเขาเป็นทีมที่ยึดครองอำนาจในลีก NBA ยาวนานกว่า 5 ปี สามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ถึง 5 ครั้ง และคว้าแชมป์ NBA ได้ถึง 3 สมัยเลยทีเดียว อันดับที่ 1 ชิคาโกบูลยุคไมเคิลจอร์แดน หากพูดถึงทีมมหาอำนาจของวงการบาสเกตบอลตัวจริงแล้วล่ะก็ คงจะเป็นทีมอื่นไปไม่ได้นอกเสียจากชิคาโกบูลในยุคของไมเคิลจอร์แดน กับความสำเร็จที่ผมเองแทบไม่ต้องพูดถึงเลย แชมป์ NBA 6 สมัยจากการทำ three-peat 2ครั้ง หากนับเฉพาะช่วงที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ภายใต้การนำของไมเคิลจอร์แดนได้แล้วล่ะก็ พวกเขาสามารถชนะได้มากถึง 388 เกมจากทั้งหมด 492 เกม ซึ่งตีเป็นอัตราชนะสูงถึง 78.9%และต่อให้นับ 2 ปีที่ MJ หันไปตีเบสบอลแทนทีมชิคาโกบูลก็ยังคงสถิติสูงอยู่ โดยมีค่าเฉลี่ยชนะสูงมากถึง 74%เลยทีเดียว และยังสามารถเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายได้ถึง 2 ฤดูกาลเพียงแต่แค่ไม่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ชิคาโกบูลนั้นอยู่เหนือบรรดาทีมอื่นๆที่เป็นทีมมหาอำนาจด้วยกันใน list นี้ก็คือ พวกเขาไม่ได้ยึดครองเพียงแค่โลกของบาสเกตบอลเท่านั้น แต่ยังยึดครองไปถึงวัฒนธรรมของโลกอีกด้วย ไม่ว่าใครต่อให้คุณนั้นจะเล่นบาสเกตบอลหรือไม่ จะเป็นยายแมนที่ขายยำปลาดุกฟูอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์หรือจะเป็นตาตู่ยามหน้าคอนโดย่านสุขุมวิททุกคนต่างก็ต้องรู้จักไมเคิลจอร์แดนและทีมชิคาโกบูลของเขา นอกจากนี้มันยังลามไปถึงวงการแฟชั่นอย่างรองเท้าแอร์จอร์แดนที่ถึงแม้ว่าจะผลิตมาแล้วกว่า 35 ปี ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจนมาถึงปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งวงการบันเทิงที่มีหนัง Space Jam ซึ่งเป็นหนังเกี่ยวกับบาสเกตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และว่ากันว่าทีมชิคาโกบูลก็ยังเป็นต้นแบบของทีมโชโฮคุแห่งการ์ตูนชื่อดังสแลมดังนั่นเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดของชิคาโกบูลในยุคนั้นก็คือ การเป็นต้นแบบของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความพยายามและแนวทางในการเล่นของโคบี้ที่ได้จาก MJ การสร้างทีมด้วยการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ภายในทีมของสตีฟเคอร์ที่ถูกส่งต่อมายังทีม Golden State Warriors เป็นมาตรฐานของคำว่าตำนานที่เลบรอนเจมส์ยังต้องพยายามไปให้ถึง และความสำเร็จที่มีอิทธิพลส่งผลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เองทำให้ทีมชิคาโกบูลในยุคไมเคิลจอร์แดนยังคงครองความเป็นเจ้ามหาอำนาจของวงการบาสเกตบอลต่อไป ผลสรุปความเป็นทีม dynasty ของทีมไมเคิลจอร์แดน อ๋อไม่สิ ทีมชิคาโกบูลนั่นก็คือ สามารถเป็นเจ้าแห่งลีกได้ถึง 6 ปี เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ 6 ครั้ง และคว้าแชมป์ NBA 6 สมัย กับสุดยอดผู้เล่นที่อยู่ใน Hall of Fame อย่างไมเคิลจอร์แดน สกอตตี้พิเพน เดนิสโรดแมน และยอดโค้ชตลอดกาลฟิลแจ็กสัน